ครับ สวัสดีครับ นี่คือบ่อน
เดี๋ยวผมผู้ใดจังซั่นจังซี่ไปแน่แม่เนาะ คันสิเป็นพระเอก
ทิดบูดเจ้าเก่า
ครับผม
ครับ อันนี้วัดบ้านสร้างครับผม
ครับ
ขึ้นจื่อห้าเพิ่นได้ตะเคียนมาอันนี้
ครับ
ก็เลยเอาให้เบิ่ง ให้ฮู้กัน
ครับ
ลอยเอานี่นี่ เห็น
ครับ บ่นี่ อีสานบ้านข่อยเอง ลอยเอา อันนี้อีหยังครับนี่
ลอยเอานี่
อันนี้อีหยัง อันเนี้ย เอา พาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องผม สวัสดีครับ บ่าวมีกับทิดบูด ผู้บ่าวแนวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สิพาไปชื่นไปชมไปเบิ่งอีหยังบุ ต้นตะเคียน พอก็ได้มามื้อวานนี่พี่น้องผม เชิญมา
ทางนี้ ทางนี้
เอา ทิดบูดมีที่เด็ดไปหยัง มือคือถือป๋องแป้งมานำบาดนี่ มือคือถือป๋องแป้งมานำ
เบิ่งครับ
โอ้
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
เอา ทิดบูด
เพิ่นมา เบิ่ง โหบมาค้ำแล้ว
เออ
นั่น เห็นว่า
เป็นห้อยสีขาว ห้อยอีหยังทิดบูด
ห้อยแป้งครับผม
เอา เพิ่นเอามาเฮ็ดอีหยังแป้ง
อันลูบคลำ
ลูบคลำเพื่อหยังครับ
เพื่อเสี่ยงโชคชะตา
เสี่ยงโชคชะตา
ครับ
เอาเว้าตรงๆ ก็คือเอาเลข
แม่น
โอ้ เอาเลขเนาะครับ ปู่เนาะ
ครับ
ขออนุญาตบาดคำปู่นะครับเด้อ ขออนุญาตบาดคำนมัสการครับ นมัสการปู่พี่น้องผม
ปู่ผู้ลุงหำ อยากเห็นจริงๆ บ่
ครับ เดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกัน โอ้ย ฮ้อนคักกล้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็สงสัยว่าอันสีขาวๆ นี่อีหยัง ทิดบูดเฉลยให้ฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แป้ง
แป้ง โอ้ มองนี่ก็มีพี่น้อง <laughs> แป้ง อันนี้เป็นต้นตะเคียนอายุประมาณจักปีละปู่ เพิ่นว่าเป็น 100 ปีแม่นอีหลีบ่ โอ้ เป็น 100 ปีพะนะพี่น้องผม
เดี๋ยวอันดีเอ็นไป
เป็น 100 ปีพะนะพี่น้องผม เป็น 100 ปีว่าซั่น ทิดบูดมาทางพี่เป็นหยัง คันสิเฮ็ดสิได้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง สิพาพี่พาน้องมาหยังก่ออยู่นี่
เอาจั่งซี้ซะ ย่างมาทางนี้กล้อง
ย่างไปทางนี้ ทิดบูดสิเฮ็ดอีหยังพี่น้อง เบิ่งดีๆ พี่น้องผม
สิเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นผู้ใดเห็น
ว่ามีเห็นเป็นจุดเป็นจุด เออ เอา อันนี้เป็นขอนตะเคียนอายุเป็นร้อยๆ ปีเด้อพี่น้องเด้อ นับจากนี้ไปนี่ เอานี่ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้องผม ไล่ไปพุ่น ไล่ไปพุ่นสุดพุ่น อายุเป็น 100 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งมา เอามาตั้งอยู่ข้างๆ พระพุทธรูปใหญ่เฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาทิดบูดสิเฮ็ดสิแสดงมายากลให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันล่ะครับ ที่นี่ ตาดีได้ ตาร้ายเสียพี่น้องผม
คณิฐานโตปัฏฐายะ
เออเอาเข้าไป
เด้
ใส่หลายๆเนี่ย
แม่
ใส่หลายๆเนี่ยแป้งนะ
คุณแม่คุณพ่อควบคุมอยู่นี่กะ
ครับ
ลูกหลาน
เหี่ยมือเบิดแล้ว เหี่ยมือเบิดแล้ว เอา
นี่เอาของเราไปตรวจดีเองว่า
อันนี้อิหยัง เนี่ยก็ว่าคือยังปู่เพิ่นว่าเนี่ยแม่ล่ะสิว่าจังใดเอา
โอ้อันนั้นขอ ครับ อันนี้ผมบอกเบิดเจ้าที่เจ้าทางเจ้าดินเจ้าแดนเจ้าปัวคณิฐานโตปัฏฐายะนี่คือขอเบิด
อันนี้รูปแล้วว่าบ่รูปมองเดียวก็ได้เป็นว่าครับปู่รูปหลายมองบ่โอ้ไปเรียกใจรูปอย่ารูปทั้งมองเดียวแม่เราทิดบูดมันออกบ่เลขนะเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องผมเบิ่งนำกัน ผู้ใดเห็นเลขอีหยัง
เออแล้วแต่ผู้เห็นเห็นเด้อ
เอาแล้วแต่ผู้เห็นว่าท่านว่ามีว่าท่านเห็นอีหยังอยู่พี่น้องรูปรูปรูปโอ้เอามือหาแนวนี้วิธีรูปขอไอ้เลขขอเบอร์ขออันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้
ครับ
เอานี่พี่น้องเบิ่งเอา อันช่องนี้ห้องเฮาบ่ได้มอมเมาเด้อครับเด้อไผเพิ่งอ่ะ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 
อืม
ห่วยมันเป็นคือแล้วบ่ทิดบูด
อย่าปากเก็บไว้
อย่าปากโอ้ไผเห็นเลขอีหยังก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืมเพิ่นสิให้โลดดอก
เพิ่นสิให้โลดแม่นบ่
เออ
ไปเฮาไปหมองไหนอีกไปหมองอย่าเบิ่งหมองเดียวแม่นหรอไปหมองอื่นนำหมองอื่นนำพุ่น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 ทางพุ่นที่บุตรครับครับไปทางกกไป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 
คำขอโทษขอ
อันนี้ห้อยเก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นาสิเบิดแป้งเป็นป๋องอยู่ดอกปัวมองนี่นาสิเบิดแป้งเป็นป๋องพี่น้องเต็มอยู่ฟังนี่อีกฟังนี่อีกเนาะครับเนาะฟังนี่อีก มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวว่ามีสิถ่ายทอดสดให้เบิ่งพร้อมพุ่นละพี่น้องผมถ่ายทอดสดทิดบูดจัดการเนาะพี่น้องเนาะไล่มามีตาห้อยแป้งพี่น้องเอ้ยว่ามีว่าเป็นเพิ่นท่าสีธูปก็เอามาจูดเด้อพี่น้องเด้อธูปก็มีธูปห้อยธูปจูดพี่น้องเอ้ยห้อยธูปเดี๋ยวแม่เราให้ไปเบิ่งนำเนี่ยแม่เราพี่น้องเพิ่นมาสิเห็นนำ
ครับ
โอ้ป๋องแป้งป๋องแป้งขันดอกไม้ขันดอกไม้พี่น้อง แล้วก็มีดอกไม้เนาะครับเนาะมีดอกไม้ธูปเทียนครบแล้วครับพี่น้องผมแสดงว่าต้นตะเคียนอีหลี
หยังละเรียกว่าตรง
ทิดบูดเฮ็ดอีหยังบาดนี่โอ้สิรูปมองต่ำๆเลยบ่เห็น
เอาลิ้นไส้ออกก่อน
หึหึหึ เอา
ขึ้นอยู่ว่า
ครับพี่น้องผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่สามารถสิว่าอีหยังจังใดผู้ใดได้ แล้วก็ตาดีได้ตาร้ายเสียว่าซั่น ทิดบูดชวนมาเด้พี่น้องนี่ ทิดบูดชวนมา บ่าวมีก็ฟ้าวมาว่ามีของดีอยู่วัดว่าซั่น มีของดีอยู่วัด บ่าวมีก็เลยฟ้าวมาพี่น้องผม ก็บ่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคำว่าต้นตะเคียนเฮาก็ต้องเคารพกราบไหว้แหละพี่น้อง เคารพด้วยใจของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา เบิ่ง
เป็นไม้มงคล
ครับผม เอา ไผได้เลขหยังเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเป็นไม้มงคล
บ่ ทิดบูดสิลูบใส่อีกบาดนี่ มองหันแม่นบ่ มองนี่แม่นบ่ เดี๋ยว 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 เอา จัดไป
ขณิฏฐาโต ปัสสยะ เมตตันเต สัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวเย
สรุปพาพี่พาน้องมายัง หันหน้ามาเบิ่งดีๆ คันท่องปานนี้พาพี่พาน้องมาเอาโชคเอาลาภแม่นบ่ครับ
นี่คือขออนุญาตเจ้าของ
ครับ
เมตตัญจะนี่คือขออนุญาต
ครับ
เบิ่ง ถ้ามีอิหยังก็ให้มา
ครับ
หั่นนะ ยังบ่ได้ขอเขาดิ
ครับ
เฮาขออนุญาต
เอา จัดไปทิดบูด
ยังอีก
นี่อีกหม่องหนึ่งว่าซั่น ที่เด็ดว่าซั่นพี่น้อง หม่องนี้ หม่องนี้ที่เด็ดว่าซั่นนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกัน
เมตตัญจะนี่คือขออนุญาต
ครับ เดี๋ยวเฮาถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกเนาะ
พวก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ชีวิตวิญญาณ
ครับ
อยู่ใน ณ ที่นี้
ครับ
ขออนุญาตเด้อนั่นนะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
เมตตัญจะ
บีบใส่เลย เดี๋ยว มันเปิดใบเย็นนี่ เอาเบิ่ง บ่าวมีลงไปโหลดหลายๆ โหลด เอานี่ นี่ เอา
พอกัน
เออ พูดละป้านี่เร็ว เอา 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 พี่น้องผม
เด้อ ให้ลูกหลานเด้อลูก
อึบ โอ้ คือบ่ออกสีละเอียดนี่ ลูบลงไป ลูบลงไปทิดบูด
นี่เหรอดิ สี่เหรอ ที่สองวะ ที่สองเห็นชัดๆ
ห่วย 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 ทิดบูดว่า 42 พี่น้อง เห็นจะๆ เลยว่าซั่น แม่นอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งได้เป็นหยัง เบิ่งนำกัน
จับนมเราดินี่
ห่วย ไปจับนม
<laughs> ลูบนมเราเนี่ย
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ทิดบูดก็เว้าไปมาลำมาลอย โอ้ เดี๋ยว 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 ทิดบูด มันมีเลขอยู่บ่พี่น้องผม
นี่เห็นเป็นเลข 4 เลย
เลข 4 บ่ 4 หยัง
44
44 44 ว่าซั่นพี่น้อง เห็นคือกันอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อ แล้วแต่ผู้เบิ่ง
44 ทิดบูดได้รูปให้เราเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา
อันนี้
ตัวใดก็ได้
ขออนุญาตเพิ่นเลยเด้อ
ฮะ
ขออนุญาตเพิ่นกำนม
หน้าคือหมองแถวบ้านนี่
ขออนุญาตกำนมเพิ่นเลยเด้อ
ขออนุญาตกำนมเพิ่นแล้วว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวมีสิถ่ายทอดสดให้เบิ่งเห็นๆ เลย เพราะว่าบ่าวมีได้โพสต์ไปแล้วว่าเลขดีเลขเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ จังใดกะเดี๋ยวขออนุญาตทิดบูดสิถ่ายทอดสดให้ทิดบูดพาพี่พาน้องไปเบิ่งในเด้อว่ามันมีเลขเด็ดจังซั่นจังซี่บ่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิได้ถ่ายทอดสดพี่น้องผม อันนี้ถ่ายเป็นคลิปอันนี้ไปก่อน เพราะว่าบ่าวมีก็รู้สึกตื่นเต้นคือกันได้มา เอา ใส่ ซี้เบิ่ง ซี้เบิ่งหม่องใด ซี้เบิ่ง เอามือซี้เบิ่ง
เลข 4 เลย
เลข 4 เลยบ่ เอา ตื่นเต้นเป็นที่น่าตื่นเต้นพี่น้องผม โอ้ย เอาจังซี่ก่อน เดี๋ยว
เรียกเป่าแล้ว
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิม คือเก่าพี่น้องผม เฮาสิเข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้สิเข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดแล้วพี่น้องผม กับทิดบูด ผู้บ่าวแนวของเฮาเพิ่นสิให้ที่เด็ดที่ใดเฮาก็ยังว่ากัน ช่องนี้บ่แม่นช่องมอมเมาช่องอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือมาพากันมา
เบิ่ง
มาเบิ่ง เพิ่นว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้นตะเคียนใหญ่อายุเป็นร้อยๆ ปีพี่น้องผม เฮาได้ยินเฮาก็มากับทิดบูดไป แต่ว่าเฮามาเฮาก็เห็นป๋องแป้ง เห็นธูปเห็นเทียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นไปก็ถือว่า
เป่าสี่
เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายทอดสดกันเลยพี่น้อง
สี่สองตัวตัว แต่ว่าเห็นเลข 4 อยู่แล้ว